สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้ก็จะมี ทีมชาวบ้านนะคะ มาช่วยตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ นี่ตอนนี้ก็ เต็นท์มาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านคนรอนี่เอง
ใหญ่บ้านขากล้องว่าเอามาบาดนี้ ขากล้องแล้วว่าเอามาได้ว่าได้ฐานะบุญอยู่
หนักอยู่ดิพี่หนักอยู่ดิก็จะยกสองอัน
เออว่ามาเอาสายยางแล้วไม่ได้เอาขามา
ขออภัย ไม่สามารถ
ได้ไหมพี่เสือ ช่วยเขายกกับปวดหลังอ่ะ
ได้ยกทีละอัน
ขาพี่อยู่ไหนล่ะ
คิดจะเอามาทิ้งไว้นี่แหละ
เอ้าไม่ได้ถือมาบอกวันนี้
เอามา โทรศัพท์เออเอโทรศัพท์เองกับคือหาโทรศัพท์เดี๋ยวรอรถก่อน
อ้าว
ลงไว้ก่อนนะคะยังไม่ได้จ่าย
มาแล้วมาแล้ว
สองคันนะจุดตรงนี้จะเป็นของบ้านสองสีนะคะที่จะ มาของเต็นท์นะคะ ของส่วนต่างๆก็เป็นของเดี๋ยวไปเอาบน จำปาดงเหนือจำปาดง หมู่ห้าหมู่หกนะ เอฟ ซี ส่วนท่านที่ใส่เสื้อสีเหลืองก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ชื่อผู้ใหญ่ปางนะคะผู้ใหญ่ปาง
ปู่ ปู่บอกว่าใครช่วยยกได้หนึ่งหมื่นวิวอ๋อ
โอ้ ใครช่วยยกได้หนึ่งหมื่นวิว ไม่ใช่หรอมั้ง
ช่วงนี้สุภาพสตรีเขาเก็บเพราะไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้ายกขาก็เท่ากับอีกเด้อ เสือเสือน่าจะลุยได้เนาะ เออ เออเพราะเสือเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษ
ยกได้นะยกขาทีละขานะ
อ๋อยกทีละขา
ขาเล็กขาเล็กขาเดียวอ่ะเออขาเดียวอ่ะ เออ ก็ได้หนึ่งหมื่นวิวเหมือนกัน
หมื่นวิว
เอารวมกัน
ปาดา เดี๋ยวจะหมดแรงนะเดี๋ยวจะเมื่อยมีงานอย่างอื่นเยอะเลย
สู้ไหวสู้ไหว
สู้ไหวเนาะ ว่าเขาอยากได้สองหมื่นวิว
อ๋อสองหมื่นวิวต้องยกแบบนี้คนเดียว ต้องได้ต้องยกแบบนี้คนเดียวจะได้สองหมื่น
ขออนุญาตนะคะ ทำไมเยอะจัง
ตัวนะแม่ สิบตัว
เป็นสิบตัว
อ๋อจะเอาไปไว้ทางโน้นไหม
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราน้อยหน้าเขาไม่ได้สองหมื่นวิวอ่ะ เดี๋ยวเราน้อยหน้า
เดี๋ยวเรายก
เดี๋ยวเรายกขาดีกว่า เดี๋ยวเรายกขาดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้สองหมื่นวิว
ของหนักหมดแล้วเหลือแต่ของเบาแล้ว
ยกขา ยกขาปูเรายกไม่ไหว
ของหนักหมดแล้วเหลือแต่ของเบา
ขาปูยกไม่ไหว
เบาๆนะยกเอาสองด้วยลูก ไปเอาสองด้วยลูก เราไม่ได้ขาตั้งกล้องมาเขายกทีละสี่ขาเลยนะ ยังไงเราทีละขา ยกทีละข้อ ยกทีละสี่ แล้วเรายกทีละหนึ่ง เดี๋ยวผู้ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาน้อยใจของแม่ นึกขึ้นได้ว่า เออ ก็เลยลงมา
สวยมากๆเลยนะครับวันนี้ แปลกใจนะเนี่ย ครับครับอยู่ในความสวัสดี ยกทีละสามอันก็ได้สามหมื่นวิว
แม่ดาแม่ดายกไหนไหนอ่านเด้อไหนหนึ่งวิวเด้อ
เนี่ยอย่าเลยไม่อย่าเลยอย่าลำบากกับพี่ วิวเลยลูก อย่าคนคนอื่นต้องมาลำบากกับพี่เลย
ไหวไหมหนูน่ะไหวหรือเปล่า หนูน่ะไหวหรือเปล่า
โอ้ยดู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 
เดี๋ยวจะเยอะหลายวิวแล้ว
เดี๋ยว พูดจนแบบใจคอไม่ดีเลย
พี่สาวเธอ
ไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊
พี่พี่ทำไมแกล้งน้องแบบนี้ ฮะ โอ้
โอ้ยใครแกล้งปุ๊ล่ะ
เห็นว่าน้องตัวใหญ่ก็แกล้งเนาะ
ใครแกล้งปุ๊เนาะคนสวย
กำลังใจให้สวทุกคน โอ้แป๊บเดียวนะคะ
เก่งขนาดไหนนะมือจะถือกล้อง
แรงร่วมใจกันแป๊บเดียวนะ
ใครมาช้าไม่ทันนะคะไม่ทันยกนะคะเพราะว่า
อันนี้กี่หลังแล้วผู้ใหญ่
แปดแปดครับพี่สองหลัง
วันนี้วันนี้ผู้ใหญ่ต้อง
สิบหลังครับ
ทั้งหมดสิบหลังมาแล้วแปด
ลูกลูกบ้านนะคะมาทานอาหารด้วยนะคะ
เอาครับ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 
เพราะว่าวันนี้อาหารแม่ครัวจัดเต็มมากเลย
พี่ พี่แอนทำเองกับมือใช่ไหมครับ
ไม่นู่นแม่ครัวเขายืนมองอยู่นู่นนะคะ
โอ้ยเรือคำพี่เรือคำกลางเลย
ใช่ค่ะ
อะไรพี่เสือ
ดูพี่เสือคำกลาง
พี่แอนทำเองอ่ะจิ
พูดอะไรนะ
พี่แอนทำเองกับมือเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดูคนทำยืน คนนะ อันนี้ขนมาหมดแล้วใช่ไหมคะ
ผู้ใหญ่ปาน
เหลืออีกสองหลังพี่
เหลืออีกสองหลัง ไปเอาอีกสองหลัง
นี่นะคะ
ไปกินข้าวก่อนก็ได้นะคะ งานไม่เสร็จเขาจะ
<coughs> คนมาแล้วนะคะทุกคน สองหลังสามหลัง
ทั้งหมดสิบหลังมาแล้วแป๊ะ
โอ้ยทั้งหมดสิบหลัง ป้อมยังไม่มา
ฮะ
ป้อมยังไม่มาน้ำแข็งยังไม่มา
เออ เดี๋ยวน้ำแข็งมาเราก็ให้ปราดิต้าเราชงเลย เฮ็ดอะไรชัดเฮา มันหนักมาก
หนักมากเนาะไม่งั้นมันรองรับ
ดูเมื่อกี้หนูสี่อันหนูเดินไม่ได้เลย โอ้ สี่อะไรนะสี่พันวิวเหรอ
เดี๋ยวจะหาว่าทำไมยูทูบยกทีละอัน
เอาก็มันเป็นเหล็กไง
มันเหล็ก
เออ
เป็นเหล็ก
กับข้าวน้ำก็มีนะคะ
ไม่เป็นห่วงผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ทานข้าวอะค่ะ
กาแฟกาแฟอยากกินก็ได้เลยนะคะ
เอาสองสองเนี่ยสองสองเพิ่งออกไปเนี่ย
สองสองห้า
เออ อ่ะเดี๋ยวไปนะดูซุ้มหัวใจของเราก่อน
อัปเดต <laughs> หนู วันนี้หนูไม่ยอมแพ้พี่แน่ <laughs> เลิศ ปีนี้เออวันนี้เราต้อง ได้เลิศนะคะ
เสื้อนั้นอยู่ โอ้ ตะลึง ตะลึง
เป็นยังไง
โอ้ ตะลึงมากเลยดิใครทำนี่ โอ
คนหน้าตาดี
้ใครทำ โอ้เอสเอ็นก็ติดต่อไว้ด้วยนะเนี่ย ติดต่อไว้อ่ะ
<laughs> ยังยังไม่จบ
แอนก็ติดต่อไว้บอกว่างานแต่งเขาจะให้เราสองคนไปจัดนะฮะ
ถ้างานแต่งเอสเอ็นอ่ะจะให้สองคนนี้ไปจัดซุ้มนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
กำหนดงานแต่งของแอนก็วันที่สามสิบกุมภานะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้ที่เราทำเมื่อคืนตอนมืดมืด
เสือบอกว่างานแต่งเอสเอ็น
มืดมืดตอนกลางคืนนะคะนี่ นี่นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ